ปึ๊บ เริ่มครับ เริ่มครับ <laughs> ทุกคนเคที่เขาออกของเล่นใหม่ <laughs> อะตอนแรกกล่องอะนึกว่าแบบว่ากรอบพระใช่ป่ะคือสวยมากๆนะครับ แล้วดูแพ็กเกจข้างในหรูเวอร์รู้ป่ะตอนแรกแบบอุ้ยลิปอะไร มันคือ blush ครับ เป็น blush ที่มีไฮยาบำรุงแบบหลายชนิดมากๆ อันเนี้ย blush สีทองคือยังไงคะทาให้แก้มเหลืองเหรอ ทุกคนดูนะ เขาบอกว่าทา แล้วมันจะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้อยู่นี่นะปุ๊บ เริ่มครับ เริ่มครับ เฮ้ย no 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 การจะต่อ no filter แกรอดละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสองปึ๊ดมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ชมพูมาแล้ว เฮ้ย <laughs> อันนี้ชมพูจะเกินไป อันนี้ แกตอนแรกฉันทานึกว่ามันจะไม่ติด คือทานิดเดียวอะทานิดเดียวก็คือสีสวยเลยอะทุกคนดูดิ แล้วแต่อันนี้ทาเยอะไป <laughs> เยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิ แล้วตลับแบบโคตรหรูเลย ใช้นิดเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็ปัดกึบๆแบบนี้ไปๆแบบนี้นะครับ ก็สวยแล้วทุกคน แต่อันนี้คือทาเยอะไป